สวัสดีทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Sky ไนน์ ที วี นะครับ ตอนนี้ท่านกำลังอยู่ในเกม Racing Kingdom นะ โอ้ภาพ สวยงามมากเลยนะ ตอนนี้ตัวเกมกำลังเปิดให้ทดลองเล่นอยู่นะครับ เดี๋ยวเราดูบรรยากาศในเกมก่อน
How did I get myself into this mess again? Oh yeah,
เดี๋ยวขอข้ามฉาก cutscene ไปเลยแล้วกันนะครับ Racing Kingdom นะฮะ เอาละครับ เปิดฉากขึ้นมา เขาก็ให้เรา โอ้โห ภาพสวยจัดเลยอะลองเหยียบดู ไป อ๋อ นี่เป็นใส่เกียร์เองเหรอ โอ้โห ใส่เกียร์เอง อ๋อ ทางตรง ทางตรง หนึ่งจะหก อ๋อ เป็นการแข่งขันทางตรงครับ เริ่มต้นนะครับ ลองดู เอาละตัดฉาก cutscene ไปเลย
อันนี้แปลว่าเปิดสองอันเลยเหรอ
ต่อมานะครับ เกมเขาให้เรากด New Car ขึ้นมานะครับ ก็จะมีรถให้เลือกนะ เราเลือกเอาคันไหนดีอะ Pick one car buy it นะครับ ก็ให้ซื้อนะฮะ สองหมื่นเจ็ด สองหมื่นหก สองหมื่นแปด สามหมื่น ซึ่งเรามีเงินในเกมอยู่ สองหมื่นแปดพัน นะครับ สองหมื่นแปดพัน แล้วก็เอา สองหมื่นแปดพัน เลยแล้วกัน นี่สวยดีว่ะ จัดไปครับ confirm หมดตูดเลยครับ คันแรกของเราหมดตูดเลยครับ ศูนย์เลยครับ เหลือศูนย์เลยครับ <laughs> เอาละ ต่อไปเราไปแข่งดูนะ ประมาณแบบว่าเป็นแข่งทางตรงอ่ะ เขาเรียก เขาเรียกแข่งอะไรไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วก็แต่ว่ามัน มันต้องใส่เกียร์เองนะครับ ต้องใส่เกียร์เอง อ่า drag เขาเรียก drag อะครับ drag league นะครับ Tour War Multiplayer เฮ้ย มันมีหลายโหมดให้เล่นนะ Multiplayer Multiplayer Tour War League นะครับ อีเวนต์นะ ล็อกอยู่ โอเค ลองอันแรกก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นเงินเดิมพันหรือเปล่า เราไม่มีตังค์นี่หว่าเราเล่นได้ปะเนี่ย <laughs> ลองดูครับ ไม่มีเงินเดิมพันจะติดลบไหมถ้าแพ้ หรือว่าถ้าแพ้เราก็เราก็ไม่ได้เสียหายอะไร ลองดู เอาละครับ ภาพตัดมาที่สนามแข่งใจกลางเมืองโอ้ภาพมันสวยจัด ขอบอกเลยภาพสวยจัด ถ้าเป็นแบบ Open World นะ ผมว่ามันสุดนะครับ แต่นี่มันไม่ใช่ Open World นะครับ มันเป็น Drag Drag ใช่ไหมเขาเรียก Drag ใช่ไหม ขับรถทางตรงนั่นเองนะ เอาละไป มันอยู่ที่ skill การใส่เกียร์ครับสองหนึ่งไป นี่ครับถึงสีเขียวแล้วเปลี่ยนเกียร์ปึ้งห้อยสุดสุดปอกสุดปอกสุดปอกบอกเลยสุดปอกโอ้โหเข้าเลยเหรอ เพิ่งจะเกียร์สี่นี่คือแบบระดับง่ายนั่นเองนะครับ
อืม
ประมาณนี้ครับ อืม ประมาณนี้ครับ แล้วก็อัปเดตนะครับ มีการอัปเดต customize training ทำไมกดไม่ไปสักอันเลยอะอีเวนต์เป็นรางวัลเหรอ เคลมนะครับ เกมของรางวัล โอเค แล้วก็กดกลับครับ อ๋อ นี่ไงเขาเขาจะสอนไปทีละขั้นตอนครับ เขาให้ในตัดเหรอ อัปเดตในตัดนะครับ โอ้ย เมื่อกี้ได้ห้าพันแปดเว้ย อัปเดตในตัด อัปเดตตัว ตัวนี้แล้วกันตัว C นะครับ เพราะว่าเราไม่มีตัว อาร์ เค นะครับ ใช้ อาร์ เค สิบสาม แต่ใช้ตัว C เนี่ย คอยตัวนี้นะครับ แค่สองสามพันเอง ต่อมานะครับมีอัปเดต ตัวเลือกอัปเดตอีก อะไรบ้าง ก็คงจะอัปเดตได้หมดอะนะ อันนี้ stage หนึ่งนะครับ อ๋อ body อะไรพวกนี้นะ อัปเดตได้หมดเลย เดี๋ยวเราอัปเดตหนึ่งเลเวลหนึ่งไปก่อนแล้วกันนะครับ Engine ในเครื่องเอาเอาเครื่องก่อนเลยถึงก็ให้เหลือตังค์เท่าไหร่สองพันอ่ายังได้อยู่ กรอง ยาง ยางพันสี่อุ้ย หมดตูดเลยว่ะ เกียร์พันสี่ห้าสิบเอ้ยหนึ่งพันเกียร์พันเห็นไหมเกียร์เนี่ยไหมพันหนึ่งเหลือสี่ร้อยห้าสิบมันได้อะไรอีกวะพันสองสามพัน body แปดร้อยห้าสิบท่อห้าร้อยเอ้ยเอา body เอา body ก่อน แล้วแต่งท่อ แต่งท่อห้าร้อยอ่ะเหลือร้อยหนึ่งโอเค ลองดู <laughs> ใช้เงินให้คุ้ม มาอีกสักหนึ่งเกมแล้วกันนะครับผม มันจะ ตอนนี้มันยังล็อกอยู่ ไอ้พวกนี้มันล็อกไหม Coming soon นะครับเนี่ยครับ มันยังล็อกอยู่ มันยังไม่มานะครับ เพราะงั้นแล้วเราไปตัว อีเวนต์ดูไหม อีเวนต์ก็ล็อกอยู่เหมือนกัน งั้นไป story เหมือนเดิมครับ โอเค ไป อ่า ระดับความยากเลือกได้ไหมเอ๊ะมันเลือกไม่ได้แฮะ มันไปทีละ step นั่นแหละเนาะ โอเค มาอีกทีนึง อยู่ที่การสับเกียร์แล้วกันนะครับ ใครสับเกียร์ไวก็ อืมมีใช้ไปกว่าครึ่งนั่นแหละ อ่า ไป เอาเลยครับ รถเคลื่อนตัวมาแล้ว เอาเรารอดูครับ ลูกชาย รอดู ยากระซิบเยอะ นี่ สาม สอง ไป นี่ไปเห็นสับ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 เข้าไปสับอีกทีนึง engine ปูดไม่ใช่ engine ในตัดในตัดนี่เกียร์ยังไม่สุดเลยเขาเข้าเส้นชัยไปนะจ๊ะ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ Racing Kingdom นะครับ ต้องรอดูว่าเวลาเกมเปิดให้เล่นจริงนะครับ โหมดแต่ละโหมดต่างๆ มันจะมีความสนุกอะไรกันบ้าง เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ต้องขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ก่อนในเกมนี้นะครับ ถ้าเจอเกมใหม่ๆที่น่าสนใจ ก็จะเอามานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้เลือกชมและก็เลือกโหลดมาเล่นกันได้เหมือนเช่นเคย โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีทุกท่านครับผม